เพิ่นนัดไว้เก้าโมง
โอ้จ้ะ
ไปได้เดือนอยู่เมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ
แม่รถไอเดือนมาเนี่ย
แม่นค่ะ
ผัวไอเดือนบ่ครับอยู่ตอนนี้
แม่นค่ะ
ใช่ซ้ายกับขวา ซ้ายกับขวา
คือจังว่าได้มาหว่านคือจังมันขึ้นเองเนี่ย แม่นบ่
<laughs> เออ <laughs> อ้าวก็ดีแล้ว
ได้เกี่ยวเสย
ผัวไอเดือนนี่ละดูดดูดมาแล้วดูดแล้วมันจะเหี่ยไปนะมันก็ไขกบไปเลยนี่ละบัดทิตาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นใหม่นะป้าเนาะ
ว่า คือดีแท้หนูว่า
เออปุ๋ยก็บ่ได้ใส่เลยเนี่ย
แม่น มันขึ้นเองเลยนะหนูว่า
ยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ใส่บ่ใส่หยังเลย
หนูเลยว่าเอาพ่อมันก็เฮ็ดนาดีแท้หนูว่า
ใจใจเดือนแค่ค่าไถซื่อๆเนี่ยไถแล้วก็มาดูดมิใจเดือนได้มาเฮ็ด
ค่ะ ค่ะ
ฮะทำแบบเจกว่าซั่น
<laughs> เว้ากับบิวอยู่บั่งหันอันตอนพากันผ่านนี่เอ้า
เออ
ข้าวเพิ่นบ่ได้มาหว่านมันเหี่ยว่าซั้นตอนเพิ่นมาเกี่ยวน่ะค่ะเอ้าคือดีแท้มันว่าเพราะยังว่ามันเกี่ยวได้อีกเฉยเหรอ
มันเฮีย เออ มีแต่ข้าวหกในรถพี่ว่า รถที่มันมันดูดมันดูดแล้วมันหกบางบางทีมันสั่นเนาะ
ใช่มันใช่มันร่วง
มันก็ร่วงลง
ค่ะ
แต่ปีหน้าเอ้ยว่าเอ้ยสิบ่หวานอยู่ดอก
ดำเอาจ้างเขา
บอบอสิหวานเอาเลย
อืม
ไทยแล้วก็หวานเลยนั่นนะ
จ้ะ พวกหนูก็หว่านเอา
เพื่อมันสิหนาแน่เอ้ยว่า
ก็หนาอยู่แต่มันหั้นเราสิดูแลหญ้ายาก
อืม
หญ้ามันสิหลายกว่าถ้าเราใส่
แม่น ต้อง
มีน้ำบ่
ต้องอันนี้เนาะต้องคุ้มหญ้าเนาะ
แม่นค่ะ
ได้บ่นะเอาข้าวเหนียวก่อนสานุว่าข้าวเหนียวใส่รถอุ้มเพราะข้าวเจ้ามันมีหน่อยแห้งถือบ่อันนี้สวัสดีค่ะอันไหนข้าวเหนียวอันนี้ข้าวหยังนี่
ข้าวเหนียวแม่นเนาะ
เออ
อืม
ข้าวเหนียวอันนั้นข้าวหยังปลา
ข้าวเหนียวคือกันนะครับ
เหนียวคือกันเนาะ
แม่น
เอาเหนียวก่อนเจ้าบ่หลายดอกนั่นนุว่า
ฮะ เอาเอาแต่ทางใต้ลงไปแล้วก่อน
เออ
อ่า
เหนียวบ่รถ
แม่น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 เวลาฮอดกันหัวปะน่ะ
เออมาทอดหัวนั่นล่ะ
อ่า
เอาลงทางนี่เอาน้ำบักจับบอกเราบอกพี่ไอ้ นี่น้ำบักจับอยู่นี่ ระวังมันสิเกี่ยวรถนั่นดอกบ่แม่นหยังดอก ทางนี้แล้วแล้วก็เหนียวทางนั้นเนาะ ดูทางนั้นแล้วแล้วจังไปเจ้าโอเคบ่เออเพราะว่าเหนียวเอ้ยสิเอาใส่รถอุ้มแล้วเขาเจ้าเอ้ยสิใส่กระสอบเทิงเทิงเทิงบัดที่ตายนี่มองหันมันสิมีหัวนั่นเด้อระวังเด้อ แม่นเขาสิออกทางขวาเด้อ เขาจะปลดไว้หรือยังถ้าบ่ปลดก็ปลดเลย ปลดล็อกหนึ่งก็พอ โอเคไหม เอาข้าวเหนียวก่อน ให้รถดูดข้าวทำงานได้ง่ายๆเด้อได้ผลผลิตเยอะๆเด้อสาธุเจ้าที่เจ้าทาง สวัสดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้าน
ทดสอบจะจำตัวเลขได้ไหมได้
ได้ตันกว่า ได้บ่ล่ะพ่อ ลงได้บ่ แม่นผู้ใหญ่บ้านบ่น่ะ
ฮะ แม่นครับ
เนาะ ปีนี้สิฮอดตันบ่
นะครับ
ปีนี้สิฮอดตันบ่เนี่ย
จังว่าเด้อผมก็บ่ฮู้คือกันว่าแนวก็มาใส่เอาเนาะ
น่ะ
หรือเขาพี่หรือผมผี
ฮะ
มันลงมาจาก
มันลมมันสิขึ้นบ่นี่ตา
ฮะ
มันสิเดดขึ้นอยู่เขาว่า เริ่มดูดสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีเริ่มดูด ไปที่เฮา ผู้ใหญ่เกี่ยวระบอดูดระบอ
เกี่ยวอยู่ครับเดี๋ยวนี้
รถดูดบ่คะ หรือเอาคนเกี่ยวเอา
เกี่ยวเอา
โอ้
มีโอกาสมาก
ไอเดือนมันไล่มาบอกว่าฝ่ามาเกี่ยวฝ่ามาเกี่ยวมันวะ
เออก็แม่นความมันนั่นล่ะมันลงเหมือนหรอ
ฝ่ามาดูดมันวะ
อืม
มันว่าผัวมันสิไปอิสราเอลเหรอมันวะ
ไปมือได้ละบาด
รอวีซ่าออก
บ่
โอ้ยังไม่ทันออกว่ะ
บ่ยานอัน นิวเคลียร์อี
น่ะ
บ่
บ่ต้องไปดอกหาดูดเข่าแถวนี่ว่ะ
ถ้าเขาปิดนานฟ้าก็คือจบ
จบเนาะ ดูดเข่าต่อไปดูดแล้วก็ได้ไทยอยู่ได้เนาะ
ไป
อิหร่านบ่มันยิงอิสราเอลคือไผ
อิหร่าน
เมื่อบ่อึดเงินเนาะพวกนี่
ยิงเด่นยิงหัวไปเลยเนาะ
อืม คงประเทศน้ำมันเขาเนาะ
เอาแบบเอาแบบว่าต้องข้ามขากันเลยนะเนาะ
เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดหนังอยู่ลูกเอ้
เฮ็ดหนังอยู่
เออจะไปเฮ็ดหนังพาวิกฤต
ใกล้ทางก็ได้เลยเดี๋ยวนี้ เด็กให้ดีเขาก็นอนดีเอง
เกี่ยวเอามันได้ดีกว่าดูดบอกพ่อใหญ่ผู้ใหญ่
เดี๋ยวแล้วเขาผมจะเอาเฟี้ยงไปเลี้ยงงัว
อาศัย
โอ้
เมื่อเช้านี่ก็ลูกพี่ได้โอ้โหอยู่
อ๋อถ้าเกี่ยวเอามันได้เฟี้ยงไปเลี้ยงว่า
บ่เกี่ยวให้เรามันเหมือน
เอาถ้าดูดมันบ่ได้บ่เนี่ย
มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่า
เอาเขาเกิดว่ามันมีน้ำ
มันอัดเวลามาอัดแล้วมันมีหญ้ามียูมีอันดินเขา
ไปผมไปครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
สบายดีตัว
สำบายดีเป็นจะได้เงิน อันนี้ครับน้ำเขาอยู่บ่เงินหน้าเนี่ยพี่เนี่ย
บ่บ่
ผมบ่ได้ฮู้ว่ารัฐบาลมันสิซอยหยังเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นอาจสิซอยอยู่ดอก
บ่ เนาะเขาซอยทุกปีเลยเนาะ
ครับหลังๆพุ่นล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้บอกอยู่ว่าเขาสิซอยหยัง
<laughs> ฝากในเด้อ
ครับ
มีหยังฝากข่าวให้เดือนบอกในเด้อนะน่า
ครับ
เมื่อยบ่เมื่อยบ่ เขาสิดูฮู้ได้จังไดว่ามันเต็มหรือมันบ่เต็ม
เขาก็จะห้องเองของเขา
เอามันสิห้อง
เดียวกันนะ
นั่นกันเลย
ฮะ
แม่นอยู่มันเขามันหนากันเสมอกัน
เป็นจะได้หอดตันอยู่ดอกเนาะ น่า อันนี้ข้าวเหนียวมันบ่
แม่น
อันนี้แล้วแล้วก็มาข้าวเหนียวอันนี้ก่อนแล้วจังไปข้าวเจ้าเด้อ
ก็ก็ไปที่กระสอบมาไว้เลยครับ
ไปเอาให้เขาไปเอามาโหลดเอาก็ไปเดือนนั่นล่ะ
เป็นพายุเพิ่นไปซื้อสายพานอยู่
เอาบ่ เอาสายพานมาเห็นหยัง
มันขาดโอ้ดูว่า
อ๋อ
ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่หนูจำได้หนูน้าคนนี้แหละพาหนูไปขายข้าวใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น
คนนี้แหละขับรถ
คันนี้แหละใช่ไหม
มันมีแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวบ่แม่นบ่
ข้าวเหนียวข้าวเจ้ามีหน่อยๆหนึ่งเครื่องๆ
โอ้ไปไปเที่ยวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวคือว่า
ตัวนี้หมดหมด
เที่ยวเดียว
ของเจ้านั้นเอาเอากระสอบมาให้ตั้ง
เออ ให้แล้วก็มัดเนาะเอาไป
นี่เลย แล้วก็ปั้นมาหัน
คุณอาจจะของมาแล้วเอารถลงมาหน้าหรอก
ไผนั่น
เสียมากหรอ
ควายเดือนบ่
ของรถ
ไม่เห็นหยัง
เอ้าไม่เกี่ยวเนี่ย
เออ
ฮะ
เสียแต่ของรถเนาะ
เจ้าของรถคนเดียว ถามว่าไม่หยังมาจาก
บ่เข้ารถไม่หยังท่านนั่น
ที่ลากเด้ครับวันนี้ลาก
มันสิไปไว้ป่านนั้นพุ่นน่ะ
เนี่ย
ฝากกันกินข้าวเด้อสิบ่มีแห้งใด ไง ไงดีขนาดเลย
ไปใหญ่
มันไงนี่ หนาอยู่นะนี่ป๊อบข้าวแก ไม่ว่าดูดข้าวเดียวกันแล้วแปลนหนึ่งฮะ ปีที่แล้วมันมันกรอบโพดเนาะ
แม่นบ่ปีนี้
ปีนี้พอดีหนูว่าว่าบ่
พอดีพอดีพอดีปีนี้พอดี กำลังเกี่ยว
ปีที่แล้วถ่าแต่รถหลายโพด
แม่นปีก่อนมันเฮ็ด ยังบ่ถูกจังหวะ
อืม
เลยเฮ็ดจังซี่เออ ได้ทั่วหน้าเลยว่าดีเลย ปีนี้คือว่าเขา
เนาะ
กำลังเกี่ยวบ่ล่ม
แม่นอยู่แต่นี่ก็ถือว่าล่มหลายอยู่เด้อเนี่ย
ยืน แม่นครับ ถ้าล่มก็ล่มทีเดียวเลยมันงามเพราะว่านี่เฮายังห่าง แต่ว่าพุ่นหมดแล้วบ่แม่นบ่
ฮะ
สีเกตหมดแล้วบ่
ยังสีเกตหนูก็ยังบ่ได้ดูได้ไม่ดูหม่องนี้แหละหม่องแรก
บ่ อืม ดูไว้อะ
ข้าวเดียวเนาะเดี๋ยวก็แล้วแล้วมั้งนี่หนูว่า
โอ้ยก็แป๊บเดียวแล้วถ้ายืนๆนี่จังซี่แป๊บเดียว
บ่ แล้วปกติมันช้ามันช้ากับอะไรฮะ
รถหลายบ่อยู่
บ่บ่หลายบ่หลายบ่หลาย
บ่โอ้
บ่มีรถ
มื้อนั้นไปนั่งเฝ้าสองชั่วโมง
โอ้ยเว้าบาป
เอาขายแม่นบ่อยู่ใต้มือเขาโรงงานนั้นเขารับแต่ข้าวเจ้า
อืม อืม
แต่ว่ามันอยู่นี่มันรับมื้อนั้นไป สิบเอ็ดบาทหกสิบตังค์
มานั่งรอรถดูดข้าว
บ้านมาสิมาก็มึงสิได้เกี่ยวเว้ย เฮาคิดว่ามันลงเจอของเฮาแล้ว เขาก็จะมันหล่มค่ะคุณค่ะ โอ้เฮีย สนับสนุนโดย
ข้าวเม่า
ข้าวเม่าเจ๊แมวมะม่วงสุก เจ๊หวง อืม เราจะกินอันนี้ก่อนกินข้าวก่อนหมูกับไก่กินไหมไก่ทอดหมูทอดกับไก่ทอดนี่ไงไก่ทอด
ไก่ทอดอยู่ไหนวะไม่เห็น ใครขับหรอแฟนเขาบอก
สวยเรื่อง ก็ฟ้าออกมานี่ว่าไอเดือนเพิ่นว่าเก้าโมงหามึงเดือนมึงเก้าโมงแล้วรถมึงอยู่ไสก็เลยว่า
เขา อั่น
เขาก็ฟ้าวลงแล้วนอนได้เขาสิได้เงินก่อน
บ่ เขา เขาออก เขามาลงพันนี่ก่อนบ่แม่นโสมื้อเช้านี่
แม่นเขาคือสิมาตั้งแต่หกโมงเช้าพุ่นล่ะข้อยว่า บ่ฮะ
ที่นี่มัน เอาเพิ่นเกี่ยวควบกันมาเลย พันนี่เกี่ยวแต่หลายมื้อแล้วบ่แม่นว่าตัวนี้เพิ่นบ่ได้เกี่ยวพัน
บ่ มันอาจสิยังบ่ทันสุกบ่มันสุกหลาหมู่
บ่ มันนั่นมีน้ำ เพิ่นก็สิบ่ให้เกี่ยวนั่นนะ
บ่
มันเข้าเพิ่นว่านมัน
อ๋อ
มันเป็นตายาก เป็นตาหล่ม เพิ่นผู้เพิ่นอยากได้เฟียงเพิ่นก็จั่งสิมาค่อยเกี่ยวเอา
บ่มีคนซื้อเฟืองว่าสิขายเฟือง ถ้าเกี่ยวแล้วขายเลยมันดีอยู่เนาะ ของป้าได้เกี่ยวหรอบ่
มาเกี่ยวเอาเองนั่นนี่นั่นโคกหนองนานั่น
เจ้าคือสิเก่งแต่เกี่ยวเอง
เกี่ยวแล้วไปหมู่บ้านนี่
มาเพื่อสิไปฟาดอีก
ไปเลย บ่ก็สิเอารถเพิ่นสี
อ๋อเอารถสีเอา
เพิ่น
เกี่ยวกับดูดอันไหนมันถือกัน จ้างเขาเกี่ยวกับจ้างเขาดูด
ซุมื้อนี้บ่รู้ว่าเขาเขาจักมันก็แล้วแต่คน เราคนลงก็แล้วแต่
อืม ผลไปแล้วกับเขาเขา มองหน้าทำไม
<laughs> สิได้ไปบ่มื้อนี้
ทำไม
พู้นล่ะ ซ้ำมันยืนอยู่นี่
ทีมงานเขาก็หลายอีหลีเนาะ จ้างคนหลาย
แม่นเขา อั่น
อุ้ยเป็นชั่วโมงผมมันคือบ่ ฮะ แม่ทางเข้ารถน่ะ พ่อใหญ่น่ะบ่ให้ข่อยนั่งรถสามล้อไปนำเลยเว้ย ข้าวเหนียว งามอยู่เด้อหึ บ่ลงหยังไว้พุ่นเด้อเนาะ กุญแจรถอยู่ไสวะ บ่
มันไกลไหมอ่ะที่เขาจะไป
นี่เด้หม้องเขาจอดรถนี่เด้ ข้าวเหนียวบดเลย อันนี้เออ พูนหน้าข้างเทิงผุนจะเป็นข้าวเจ้าข้าวเจ้าได้บ่หลายดอก ข้าวเหนียวสิได้เป็นตันบ่เนี่ย เออเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย สัพพะสลุงเกียรติมาเกี่ยวข้าวมาดูดข้าวเด้อขอให้ข้าว เจริญรุ่งเรืองได้เยอะๆเด้อสาธุ
เติมน้ำมันพันหนึ่งแลนที่เจ้าก็ว่าหมด ว่าได้ใส่หาแล้ว เออกี่อย่างรถตรวจมาแล้วก็มาปล่อยยังเหลือ
มันมีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวปอบ นี่ข้าวเจ้าข้าวมันสีต่างกันเนี่ยเพราะข้าวเหนียวมันเป็นรวงเข้มๆข้าวเจ้ามันรวงอ่อนๆนี่เห็นไหม ทีนี้มันจะเปิดเข้าทางไหนล่ะ เออ เข้าทางไหนล่ะอ้าย เฮ็ดแล้วแล้วอย่าลืมปิดให้แน่เด้อ คนเกี่ยวกับเก่งเนาะเบิ่งเป็นเนาะข้าวเจ้าข้าวเหนียวเนาะ อ้อมไกลเลยแล้ว มันสูง น้องครับไอ้ตรงทางนู้นก็ให้พนักงานปิดรั้วให้พี่หน่อยเด้อ ป้าต้นอีหยังนี่คือใหญ่เถอะวะ หนูไปทำงานอยู่อิสราเอลหนูหนูไปทำเกี่ยวกับอะไรไปทำเกี่ยวกับเกษตรมีบ่
แม่นครับเกษตร
เขาพาไปเฮ็ดหยังบัดที่ตานี่
มันแล้วแต่ไอ้นายจ้างครับนายจ้างบางทีมันก็ปลูกมะเขือเทศ
บ่
ครับ บางเจ้าก็ปลูกองุ่นจังซี่นะ
อืม
บ่ฮู้ผมบ่ฮู้ว่าสิตกหม้องใด
แล้วแต่เขาสิพาเขาไป
แม่นครับ
เขาก็สิไปสอนเขาอีกเทื่อนึงว่าเฮ็ดหยังแหน่
แม่นครับ แล้วแต่นายจ้างแล้วแต่สินายจ้างไหนครับ
มันเมื่อยแห้งบ่
กับธรรมดาคือบ้านเฮานี่แหละครับบ่บ่คือเรา
บ่
ครับ
แต่อากาศเขาสิดีกว่าบ้านเฮาเลยเนาะ
แม่นครับ
อย่าดูดข้าวเหนียวไปนำเด้อเขาสิด่าเอาได้ เป็นหยังเสามันจังล่มขึ้นน่ะ บ่ มันเอาขึ้นบ่ได้เลยมันบ่
อะไรครับก่อน สู่รถดูดบ่ได้ครับ
นี่รถดูดให้จังสินี่เนาะน่ะเนาะ
แม่น
ดูดแล้ว ก็มาไถเอาเลยบ่ต้องหว่าน <laughs>
บ้านมันจะ มันบ่เกิด
มันมันมันแล้วบอกเขาเจ้า
เบิดแล้วเบิดแล้ว
หมดแล้วไปใส่กระสอบดิ มัดดีๆนะได้ ป้าเขาจะไปใส่กระสอบแล้วนั่น
ฮะ นี่นี่ใช่นี่ ทั้งที่ใส่นั่นก็ได้
บ่เจ้าใส่ถุงปุ๋ยมาก่อน
สามร้อยโลหรือสองร้อยห้าสิบนี่แหละ
ตัวด้วยไง
ว้ายสอบหนึ่งมันก็ยี่สิบห้าโลหอดสามสิบโลสำคัญละสอบปุ๋ยหนึ่ง แล้วแต่มันสิแน่นบ่แน่นเนาะตาเนาะ สอบปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้ยี่สิบห้าโลสำคัญแล้ว อันนี้สอบเขาขายไปแล้วเท่าไหร่นี่
สอบปีนี้
ไปละหกบาท
หกถึงเจ็ดบาทสอบปีนี้
อันนี้เด้อ
มันมีห้าหก
ห้าหก
หกเจ็ดนี่ละ
แม่น
ไม่เราอยู่เยอะนี่ เรา เจ้าได้สอบไปแล้วบาท ไปจานด้วยบาท
เหลือแต่ข้าวเหนียวทีเนี้ยเทใส่เลยเทใส่รถเลยก็ในรถมีแต่ข้าวเหนียวด้วยนั่นเดือนกระสอบปุ๋ยสอบละเท่าไหร่ คืนห้าสอบเด้อสิบสอบเด้อ ปีหน้ามีเซากระสอบปุ๋ยบ่ ฮะ เดือนถ้าฮอดฮอดเดือนไทยมันก็โทรไปบอกเอื้อยเด้อเอื้อยสิได้ลงมา ให้เขาวานหลักกระไทยเลยเนาะ
วันเมษาเลยครับวันมูเลย
เนาะเอาเมษาเลยแม่นบ่
วันที่ สิบเมษา
สิบเมษาเด้อก่อนสงกรานต์ นำมันเลยเนาะ
เกี่ยวใช้กี่วันนี่
โอ้จะมือจังสีแล้วนี่อันนี้หกคนกับมือละพันแปดแล้วนี่ กับข้าวอีกสองพันพอดี มันบ่สองเด้อเนาะเดือนเนาะ บ่ได้ แต่ผู้เฒ่าก็สิบ่มาผู้เฒ่าว่ามันเฮียเสือบ่
งั้นเนี่ยก็ต้องทำใจครับ
เนาะ
บ่ได้เที่ยง
หลายหลายคนเกี่ยวอีกเรื่อง
เอามาให้เขาอัดเอาโหลดว่าติ เขาก็สิว่าผู้เฒ่าก็สิว่าเงินนั่นล่ะ
ก็ต้องยอมยอมรับครับ
ยอมรับแล้วเนาะมาเกี่ยวจังสิมันบ่สิแล้วเนี่ย
หลายวัน
มันเหมาะกับการที่คนเข้าไปทำพันธุ์เนาะเอาเขาไปเฮ็ดพันธุ์แต่ว่าเกี่ยวเนี่ย ทุกมื้อนี่สมัยใหม่เขาบ่เกี่ยวแล้ว มันเมื่อย จังซั่นเขาสิซื้อรถดูดเป็นล้านบ่ ห้าเดือน ถามไปเดือนเบิ่งนี้เนี่ยคันนี้จักล้าน
ถามจากขวางรถ
ฮอดล้านบ่
ล้านล้านห้าครับ
นั่น เขาสิออกมาเห็นหยังถือกบ่ เจ็ดปีเด้อเนาะ
เจ็ดปี
เจ็ดปี ฮะ กลับบ้าน ไปนอนเวรจักปีละผู้ใหญ่
ไงว่าหลวงอ่ะดิ
ป๊าดคือใหญ่แท้
แต่ว่าผู้ใหญ่นั่นเขาเขาบอกว่าเขาขายของ
บอกเขาขายเป็น
เขาเลยว่าเขาขาย
ขายน้ำจิกน้ำบ่ ฮะ
ขายน้ำกินนะ
<laughs>
ทุนก็อยู่หันกำไรก็อยู่หัน
แล้วแต่มึงสิเฮ็ดเอาถอว่าติเดือน
แต่ถ้าไม่อยู่ที่
อีกผู้หนึ่งเด้อ
ผู้กลางนั่น
โอ้ยังน้อยๆยังตัว ปีนี้ได้น้อยกว่าปีที่แล้วเด้เขาปีหน้าเตรียมรับเงิน ปีหน้าเอาแต่ข้าวเจ้ารวย บ่หวานข้าวเหนียวดอกข้าวเหนียวมันถูกเนาะ
ขายง่าย
นะข้าวเหนียวมันถูก
เออข้าวเจ้ามันขายง่าย
ข้าวเจ้ามันจังแพงมีราคาเนี่ย เอาปีนี้เหลือข้าวข้าวเปลือกนั่นที่ว่านั่น ข้าวพันธุ์มันนั่นเหลืออีกสองกระสอบผมได้ซื้อมาแต่ขี้ข้านเอามาหว่าน เอาหว่านแต่สีเกตปีหน้ามันสิยัง ได้บ่เหรอ
บ่มั่นใจเด้อ
บ่แม่นมันสิขึ้นมูกหรอบอกค่อยว่า พี่รถพี่เป็นรถแคปหรือรถตอนเดียว อย่าว่าได้ว่าติด ฮะ เขางดซื้อหนึ่งวันเดี๋ยวรอก่อน ถ้าฉ่ำข้าวทั้งวันเดินทั้งวันนี่เห็นไหมเนี่ย ยามแรงมากกับลอยทำยิ่งกว่านี้อีกเราจะบอกให้เรากับแม่เราเนี่ยแผนกลากกระสอบ <laughs> เออมันก็มีบางคนผสมดินเข้ามาด้วยก็มี เอาดินไว้มองกลางไม่กี่กระสอบเขาไม่ช่างแล้วเนาะเขาเกียจช่าง มันเปลืองตัวปั๊มเหรอเนาะพี่บางคนเอาข้าวเอราวัณมาขายก็มีซ่อนไว้ข้างในมันข้าวมาจากทางภาคไหนนี่แหละ ที่มันราคาไม่ดีเท่านี้แล้วข้าวมันเป็นข้าวแข็งอ่ะ มันก็ตรวจไม่ได้ทั้งหมดหรอกพี่ลูกค้าหัวเคียนหวายก็มี สองร้อยห้าสิบห้ากิโลเห็นไหมหวงบอกแล้วกระสอบละยี่สิบห้าอันนี้รถเปล่าชื่อหวงค่ะ จ้ะ
เรียนก็เอาเลยต่อไป
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท่านนึง โอเค ได้หนึ่งหมื่นเก้าร้อยห้าสิบแปดบาทปีนี้ข้าวเจ้าได้สาม ได้ได้สามพัน ข้าวเหนียวได้แปดพันได้น้อยกว่าปีที่แล้ว ถืออยู่ดอกมันบ่โกงดอก